Power bank ที่เราใช้ยังดีอยู่ไหม หรือว่าใครซื้อ power bank มาใหม่อยากจะรู้ว่ามันจ่ายไฟดีหรือเปล่าเนี่ย ดูจากค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกราฟนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันนิ่งแบบนี้หรือว่าสายนิดนึงเนี่ย แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติมันแกว่งเยอะๆเนี่ย แสดงว่า power bank เราเนี่ยเริ่มไม่โอเคแล้ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นกราฟของแรงดันไฟแล้วก็กระแสไฟนะ เราสามารถเปิดดูค่าเป็นแบบเรียลไทม์ได้แบบนี้เลย อันนี้ก็จะบอกเป็น สาม ค่าหลักๆ หรือว่าถ้าเกิดอยากดูแบบละเอียดเนี่ยมันก็จะมีค่าแบบนี้ให้ด้วย และค่าต่อไปเนี่ยสำหรับใครที่อยากรู้ว่า power bank เราจ่ายได้กี่มิลลิแอมป์เอาจริงๆเนี่ยเราสามารถดูค่าตรงนี้ได้เลย ซึ่งค่าก็จะประมาณนี้ อันนี้ชาร์จมาสักพักแล้วมันก็ยังนิ่งอยู่นะ แสดงว่า power bank ตัวเนี้ยก็คือใช้งานได้ดีมาก งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าถ้าเกิดจ่ายไฟออกจาก power bank มันจะเสถียรแบบนี้หรือเปล่า อันนี้เห็นกราฟที่มันสลับกันปะ คือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตอนต้นคลิปที่เราชาร์จ power bank ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตอนที่เราเริ่มชาร์จมือถือแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันนิ่งมาก แสดงว่า power bank ตัวเนี้ยทั้งจ่ายไฟแล้วก็รับไฟเสถียร เห็นป่าวว่ามันบางมาก คือผมเลยไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้ดีได้จริงหรือเปล่า แต่พอดูจากเครื่องวัดตัวเนี้ยก็คือสบายใจละ และตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะ ซึ่งรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่น ศูนย์ สาม ซี นะ จะมีกราฟแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น ศูนย์ สอง ซี เนี่ย มันจะไม่มีกราฟตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดู คือตัวเนี้ยค่ามันจะเหมือนกันแทบทั้งหมด แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ตัวเนี้ยจะไม่มีกราฟ แล้วค่า D บวก D ลบตัวนี้ก็จะไม่มีเหมือนกัน ถ้าใครสนใจอยากเอาไปวัดอุปกรณ์ที่บ้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดทั้งสองรุ่นไว้ให้นะ ราคามันต่างกันไม่ได้เยอะ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้ดีกว่าที่มันมีกราฟด้วย